สวัสดีค่ะเด็กๆ เรามาพบกันเหมือนเช่นเคยนะคะ กับศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลตำบลดอนยายหอม ในนักเรียนชั้นอนุบาลปีที่หนึ่ง วันนี้คุณครูฝัน คุณครูนิ่ม และคุณครูวัน มีเรื่องราวดีๆอะไร มาจัดกิจกรรมให้เด็กๆได้เรียนรู้กันบ้าง ตามคุณครูกันมาเลยค่ะ วันนี้เรามาพบกับสาระการเรียนรู้ที่สาม ธรรมชาติรอบตัว หน่วยโลกของแมลง โดยเด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับแมลงค่ะ แมลงเป็นชื่อสัตว์ที่ไม่มีกระดูกสันหลัง เมื่อร่างกายเจริญเติบโตเต็มที่แล้ว สามารถแบ่งออกได้เป็นสามส่วนที่เห็นได้ชัดเจน ได้แก่ ส่วนหัว ส่วนอก และส่วนท้อง มีขาทั้งหมดหกขาค่ะ เป็นสัตว์ที่ไม่มีกระดูกสันหลังนะคะ เป็นสัตว์จำพวกเดียวกับที่มีปีก ซึ่งอาจมีหนึ่งหรือสองคู่ แต่อาจพบพวกที่ไม่มีปีกก็ได้ค่ะ เป็นสัตว์ที่มีมากชนิดที่สุดในโลก แต่บางคนอาจมักเรียกสลับกับแมงค่ะ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้กันต่อเลยนะคะว่าแมลงมีอะไรให้เราเรียนรู้กันบ้างค่ะ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้กันต่อนะคะว่าประเภทของแมลงมีอะไรบ้าง ก่อนอื่นคุณครูจะมาให้เด็กๆได้เรียนรู้ว่าแมลงที่มีลักษณะเป็นปีกแข็ง มีอะไรบ้างที่เด็กๆเคยพบเห็น ตัวแรกเลยนะคะ เด็กๆรู้จักไหมคะ แมลงเต่าทองค่ะ จะมีปีกสีใดคะ แดง ถูกต้องแล้วค่ะ ลำตัวจะมีสีดำ ต่อไปค่ะ แมลงสาบค่ะ สามารถพบเห็นได้ที่บ้านของเด็กๆถูกไหมคะ ยิ่งถ้าเด็กๆมีบ้านที่รกนะคะ หรือมีข้าวของมากมาย แมลงสาบมันจะไปอาศัยอยู่ค่ะ และมีลักษณะตัวสีน้ำตาลค่ะ และสุดท้ายคือ แมลงทับค่ะ ลำตัวของแมลงทับจะมีสี สวยงามเลยถูกต้องไหมคะ อาจจะเป็นสีเขียว หรือมีสีเรื่อมสีน้ำเงินปนอยู่นะคะ ทั้งสามตัวนี้นะคะ จะเป็นสัตว์ที่อยู่ในประเภทแมลงปีกแข็งค่ะ ลักษณะปีกของเขาก็จะมีลักษณะแข็งนะคะ ที่โดดเด่นและเห็นได้ชัดเลยค่ะ ประเภทของแมลงประเภทต่อไปนะคะก็คือเป็นประเภทของแมลงปีกอ่อนค่ะ ชนิดแรกเลยนะคะที่เรารู้จักและเคยพบเห็นก็คือ รู้จักไหมคะ ยุงค่ะ ถูกต้องแล้ว ยุงจำพักพบได้ในเวลากลางคืนหรือที่มีมุมมืดนะคะ ยุงจะชอบอาศัยอยู่ ต่อไปค่ะ สัตว์ชนิดนี้มีชื่อว่า ผึ้งค่ะเด็กๆ แต่ต้องระมัดระวังนะคะเด็กๆ เด็กๆอย่าไปจับนะคะ เพราะเขาอาจจะคิดว่าเราทำร้ายเขา เขาอาจจะทำร้ายเราได้ด้วยการต่อยค่ะ สัตว์ชนิดต่อไปค่ะ เด็กๆต้องรู้จักแน่เลย ผีเสื้อค่ะเด็กๆ เก่งมาก ผีเสื้อมีปีกที่มีลักษณะโดดเด่นสวยงามนะคะ ต่อไปชนิดสุดท้ายคือ แมลงปอค่ะเด็กๆ แมลงปอสามารถพบเห็นได้ใน พื้นที่ที่มีดอกไม้หรืออุดมสมบูรณ์ไปด้วย ต้นไม้ และพืชที่มีสีสันสวยงามค่ะ ประเภทของแมลงประเภทต่อไปคือ แมลงมีพิษค่ะเด็กๆ เด็กๆต้องระมัดระวังนะคะ สัตว์จำพวกนี้เด็กๆไม่ควรไปจับหรือสัมผัสค่ะ หรือไปอยู่ใกล้รังของเขา เพราะเขาจะทำร้ายเราค่ะ อาจจะทำให้เราเนี่ยได้รับบาดเจ็บได้ค่ะ ชนิดแรกเลยคือค่ะ ผึ้งนั่นเองค่ะ ชนิดต่อไปคือ ตัวต่อค่ะ ผึ้งกับตัวต่อนะคะ มีลักษณะใกล้เคียงกันนะคะ เด็กๆอาจจะไม่สามารถแยกแยะได้ และชนิดสุดท้ายคือ แตนค่ะ ทั้งสามชนิดนี้ ถ้าเด็กๆได้พบเห็น ห้ามไปอยู่ใกล้เด็ดขาดค่ะ ห้ามไปจับหรือห้ามไปสัมผัส และที่สำคัญหากรู้ว่าเป็นรังของมัน ห้ามเข้าไปอยู่ใกล้หรือเข้าไปแหย่มันนะคะ เพราะอาจจะทำให้มันโกรธ แล้วทำร้ายเราด้วยการต่อยได้ค่ะ เพราะเมื่อที่เด็กโดนต่อยแล้ว เด็กจะมีอาการปวด หรือถ้าแพ้เด็กๆอาจจะมีไข้ และทำให้หมดสติได้ด้วยค่ะ ต่อไปเป็นประเภทสุดท้ายนะคะของแมลงก็คือแมลงไม่มีพิษค่ะ ได้แก่เต่าทอง ปีกสีแดงๆค่ะ และตั๊กแตนค่ะ ตัวสีอะไรคะเด็กๆ สีเขียวค่ะ สองชนิดนี้จะเป็นประสัตว์เป็นสัตว์ที่ไม่มีพิษค่ะ เด็กๆรู้ไว้นะคะว่ามันจะไม่สามารถทำร้ายเราได้ หรือทำให้เราเจ็บปวดได้ แต่เด็กๆก็ต้องดูแลทนุถนอมนะคะ ไม่ควรไปหยิบจับนะคะ เพราะว่าอาจจะทำให้ปีกหรือลำตัวของมันเนี่ยได้รับบาดเจ็บหรือหลุดได้ค่ะ ต่อไปนะคะเป็นเรื่องของส่วนประกอบของแมลงค่ะ แมลงที่คุณครูนำมาให้เด็กๆดู เด็กๆลองทายสิคะว่าคือตัวอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ ผึ้งนั่นเอง เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าผึ้งมีองค์ประกอบหรือส่วนประกอบด้วยอะไรบ้าง จุดแรกเลยค่ะ คืออะไรคะ ปีกค่ะ ถูกต้องแล้วค่ะ ปีก สองคือ หนวดค่ะเด็กๆ สามคือ ลำตัวค่ะ และสี่คือ ขาค่ะ แต่จริงๆแล้วนะคะ นอกจากส่วนประกอบหลักแล้ว ผึ้งหรือแมลงทั่วไปจะมีส่วนประกอบทั้งหมดสามส่วนค่ะ คือส่วนหัว ส่วนอก และส่วนท้อง โดยแมลงต่างๆก็จะมีรูปร่างลักษณะหรือส่วนประกอบที่คล้ายคลึงกันนะคะ ที่อยู่อาศัยของแมลงเราสามารถพบได้หลายแหล่งค่ะ เช่นต้นไม้ เด็กๆเคยเห็นไหมคะ มีแมลงหลายชนิดเลยที่อาศัยอยู่ตามต้นไม้ค่ะ พื้นดิน และแหล่งน้ำ โดยเฉพาะบริเวณที่มีความอุดมสมบูรณ์ที่ประกอบไปด้วยต้นไม้ หรือดอกไม้ที่อุดมสมบูรณ์ มักจะมีสัตว์จำพวกแมลงอาศัยอยู่เป็นจำนวนมากค่ะ ประโยชน์ของแมลงนะคะ ที่เด็กๆเคยเห็นเลยค่ะ แมลงชอบไปอยู่ตาม บริเวณที่มีดอกไม้ถูกต้องไหมคะ เพราะหน้าที่ของแมลง อาจจะช่วยในการผสมเกสรดอกไม้ค่ะ ทำให้สามารถสืบพันธุ์ได้นะคะ และที่สำคัญแมลงหลายๆชนิดเลย กลายไปเป็นอาหารให้กับมนุษย์ได้แล้วค่ะ หลายคนเลยนะคะ ชอบกินแมลงทอด แต่เด็กๆก็ต้องดูด้วยนะคะว่าร้านที่ทำนั้นมีการทำที่สะอาดถูกอนามัยหรือเปล่า เพราะถ้าไม่สะอาดหรือถูกหลักอนามัย อาจจะทำให้เด็กๆปวดท้องได้ค่ะ ถ้าให้คุณครูแนะนำ เด็กๆไม่ควรรับประทานอาหารพวกนี้นะคะ เพราะจะทำให้ย่อยยากได้ด้วย โทษของแมลงนะคะ เมื่อเด็กๆโดนแมลงกัดต่อยก็จะทำให้มีอาการเจ็บปวดถูกต้องไหมคะ เพราะแมลงเนี่ยจะทำร้ายเราค่ะ เขาจะคิดว่าเรามาทำร้ายเขา เขาก็จะทำร้ายเราด้วยการต่อยค่ะ สอง ทำลายวัชพืชค่ะ แมลงบางชนิดกัดกินใบไม้หรือต้นไม้ค่ะ ทำให้ใบไม้หรือต้นไม้เนี่ย เสียได้หรือ ตายได้ค่ะ สาม เป็นพาหะนำโรคค่ะ แมลงบางชนิดสามารถนำโรคต่างๆเข้ามาหามนุษย์ได้ค่ะ ด้วยการกัดแล้วปล่อยเชื้อไว้ เด็กๆจะต้องระมัดระวังนะคะ รักษาตนเองให้พ้นจากแมลง เพราะแมลงอาจจะให้โทษเราได้ค่ะ การป้องกันตนเองจากแมลง เด็กๆนะคะ จะต้องหลีกเลี่ยงในการที่เราจะเข้าใกล้แมลงต่างๆ หรือหากมีวิธีการที่ดีกว่านี้ เด็กๆก็ต้องนำมาปฏิบัติค่ะ เช่น หากเด็กๆต้องอยู่นอกบ้าน หรือในบ้านที่มียุงเยอะๆ เด็กๆก็ต้องกางมุ้งค่ะ ไม่ควรให้สัตว์พวกนี้มาทำร้ายเราได้ หรือในบริเวณที่มีแมลงต่างๆที่มีพิษ เด็กๆไม่ควรเข้าไปอยู่ใกล้นะคะ เพราะอาจจะทำให้เขาเนี่ยคิดว่าเรามาทำร้ายเขา เขาก็อาจจะทำร้ายเราได้ค่ะ ก่อนจากกันวันนี้เด็กๆอย่าลืมนะคะ ทำการบ้านแล้วส่งเข้าไปในไลน์กลุ่ม ให้คุณครูและเพื่อนๆได้ชื่นชมผลงานของเด็กๆด้วยค่ะ ดูแลตัวเองนะคะ ใส่แมสตลอดเวลา ล้างมือเจลบ่อยๆ หากเด็กๆมีเหตุต้องออกนอกบ้าน ยิ่งต้องดูแลตัวเองเป็นพิเศษนะคะ ไม่ควรเปิดหน้ากากนะคะ ขณะที่อยู่กับหมู่คนเป็นจำนวนมาก ดูแลตัวเองนะคะ ก่อนที่เราจะได้พบกันในการจัดกิจกรรมเต็มรูปแบบต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ